สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้า
โอ้ my god
<coughs> สบายดียามเช้าๆโอ้ย เสียงไปใส่วะ
โอ้พี่ว่าเอ้ย
บรรยากาศอยู่เถียงไร่เถียงนาพาสุขจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศดี
พ่อกับมาม่ารถไฟแน่น่ะเฮาแน่
ดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่เราก็ไม่ได้ต้องการบรรยากาศเราต้องการแดดพี่น้อง ข้าวกะเกี่ยวแล้ว
เราจะ ต้องเองหรือเปล่า
บ่เกี่ยวบ่ได้พี่น้องมันแก่แล้วมันก่อยแล้ว
โอ้ นิวหาเบิ้งของกู
ถ้ามันโลกมันสิเกี่ยวยาก
เฮ้เออหาเบิ้งบ๊อบหาเบิ้ง
สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อหลังจากสิมาจากหาปลามื้อนี้หาปลาก็บ่ค่อยได้พี่น้อง แต่เห็ดออกตั้งเช้านั่งไปหาปลากับน้อง
แม่บ๊อบแม่
แต่น้องสะพายไปหาเห็ด
จิ้มเข้าไปเลยนี่บ๊อบกูเห็นมันปั่นกูก็ซิบเข้าไปเลยค่ะเบิ้งมาเบิ้งกูเลย
รอลุ้นว่าสิได้เห็ดบ่พี่น้อง แยกกันไปคนละทาง
น่าจะไปเบิ้งมันปั่น
วันนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูซอยปลาเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะเบิ้ง นี่ค่ะเบิ้ง เลยเลย
กระเซาะเก็ดปลาจ้าพี่น้องปลาหมู่บ้านปลาแต่หมู่บ้านเนี่ยปลาตัวนี้นะ
มาเบิ้งนี่บ๊อบ มาไปเล่นนะบอกป้า
สบายดีพี่น้อง
บ่แม่นปลาไอ้มื้อนี้บ่ได้ได้ปลาตองหน่อย สิเฮ็ดซอยปลาแซ่บๆนัวๆปลาแต่หมู่บ้านสิสดอยู่บ่วะ
สดอยู่
ห่วยดี เขาไปมาม่าให้ได้รถใคร
ใส่ตอน
มา
ลงไปใส่เลยตอน
บ๊อบไปอยู่ที่รถลิ
ลงไปเลย ใส่อยู่ไว้ไปแล้ว เราจึงลง
นี
กำลัง่เสาะเก็ดปลาในพี่น้องปลาถือกรอบเมื่อวานนี้
ครับ
บรรยากาศอยู่บนเทียงไห่เทียงนาพาสุขจ้าพี่น้อง
อยาก
เด็กๆก็บ่ได้ไปโรงเรียนแซวๆฝนหยุด
บ้าบ้าบ้าบอบอ
วันที่7 ตุลาวันหยุดจ้า
พี่บอบอบอ แนม
6หรือ7วันที่7ตุลาวันครูแห่งชาติ
นี่จ้า
วันครูของลาวเด้อพี่น้อง7 ตุลา
เช็ค เม็ดโพอยากจะโดนอยากจะพออยากจะพอเป็นโผโรงพยาบาลอยากการเรียนน้อง หาเบิ้งกูก่อนบ๊อบ
กำลังคั่วปลาพี่น้องเนื้อมันยังสดอยู่ป่ะ
เด็กเลี้ยงเลย
ยังสดอยู่นะ
ว่า
ปลาในจาก
ว่าปี
แม่น้ำโขงจ้ะพี่น้องปลาในจากธรรมชาตินะจ้าบ่แม่นปลาเลี้ยงพี่น้อง
ตะ โดด กระเลม
บรรยากาศเถียงไห่เถียงนาพาสุขนะจ้า
แน่ได้
มีแนวเสนอ เฮ็ดหยังหลับซอย
ซอยปลา
ซอยปลากิน
มันได้เงา
เนาะบรรยากาศเถียงนาก็สิมีต้นตาลเรียงกันหลายต้นพี่น้องในเขตแดนนางปลูกไว้แต่ ปลูกแต่ดนแล้วพี่น้อง
ขึ้นมาโลดลิศ
เท่าบ่เท่าปลูกต้นตาลจนใหญ่พี่น้องเอ๋ย
ให้มันขึ้นมาโลด
อันนี้นางปลูกเองนะจ้าต้นตาลนะพี่น้อง
ขึ้นมาโลดแมวบ่หายหรอก กินเปลือกยามัน
แต่ยังน้อย คนมักปลูก ต้นตาลต้น เสนอเมนูซอยปลาบรรยากาศเถียงนาก็สิจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้อยู่เถียงไฮ่เถียงนา เฮาก็สิออกมานอนแค่ช่วงเกี่ยวข้าวหรือว่าช่วงดำนา ถ้าช่วงปกติบ่ได้ออกมาดอกพี่น้องเอ้ย ช่วงหน้าแล้งบ่ได้ออกมาไกลเลย เพราะนาก็ไกลจากหมู่บ้านประมาณ 2 กิโลเมตร พี่น้องเอ้ย ก็ไกลพอสมควร ไกลจากบ้าน แต่มีนาสองท่ง แล้วก็มีนาแคมบ้านอีกต่างหากพี่น้อง นาท่งนั้นก็สิติดบ้านแน่ แล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วยจ้า
นี่ลิ้นมื้ออื่นอะมึงไปโลด แต่มึงบอกไอ้เข้มบอก
เนื้อปลาเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เนื้อมันยังสดอยู่นะจ๊ะ ยังใสอยู่เลยพี่น้อง ก็บีบมะนาวลงไปจ้า
ไม่มีปุ่มเต็มรูป
ไม่ได้ต้มหอดดิ
กระต่ายมือ
ฮะ กบกระต่ายมือ กบกระต่ายนิ้วมือ
แล้วก็บีบ แล้วก็ขัน แล้วก็บีบ แล้วก็ขันจ้า ใส่มะนาว ใส่เกลือลงไป แล้วก็บีบ บีบจนมันแข็ง นี่ก็สิแข็งแล้วนี่
ปูขึ้นคัน ปูไต่คันนา
แล้วก็บีบเอาแต่น้ำมันนะจ๊ะพี่น้อง บีบน้ำมันออก ก็เอาเนื้อใส่ถ้วยจ้า มื้อนี้จะเสนอเมนูซอยปลานะจ๊ะพี่น้องจ้า ลาบซอยปลาในแซ่บๆ นัวๆ อยู่บนเถียงนาผาสุก บรรยากาศครึ้มๆ ลมหนาวโชยๆ พี่น้องเอ้ย และเราก็จะนำน้ำที่เราบีบคั้นเมื่อกี้พี่น้อง น้ำที่บีบเมื่อกี้นั่นล่ะ จะน้ำบีบออกจากปลา แล้วก็ขี้ปลามาต้มก่อน ต้มก่อนนะจ๊ะ ต้มก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปพี่น้องจ้า ทางนี้ก็ปรุงรอน้ำเดือดจ้า ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว แต่ความเปรี้ยวมันอยู่ในเนื้อปลาอยู่แล้วพี่น้อง ที่จริงต้องใส่มะนาวด้วยจ้า พริก ข้าวคั่ว แป้งนัวพี่น้อง
สามอย่างพอ
ส่วนน้ำปลาร้าเขาก็สิต้มใส่กับขี้ปลานี่แหละจ้าพี่น้อง น้ำที่จะมาเทลงนี่แหละจ้า
กินหมากผัก
ที่การเฮ็ดลาบซอยปลาพี่น้อง ใครเคยกินนะจ้า เนาะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปจ้า น้ำที่ต้มเมื่อกี้แหละพี่น้อง สีสันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
มันก็สิหด
เนื้อมันก็สิหดเข้า มันก็สิกลายเป็นเนื้อสุกนะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นดิบนะจ๊ะ สุกจ้า
ซี้น
ลาบซอย เขาเอิ้นลาบซอยปลาพี่น้อง
ชามสัก
ผักกินกับแบบนี้
ยัง
จานแบบผักกระถิน
พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง สีสันเป็นจังซี่ละจ้า เพราะว่าใส่ผักแพรวมันจังหอม
ผักเคยมาหวานใช่ปะ กินเบิดมาสุ
ในถุงมันบ่จ้า นี่จ้ะจ้าพี่น้อง ต้องหาผักมากินแกล้มแล้วจังแซ่บจ้า มาแล้วจ้า แต่หาเห็ด ป้า มาคือเฒ่าแต่ต้น
ได้อยู่เห็ด
มันสิแตกจากคน
เห็ดปวก
เจ้าได้ค่ะ
พี่น้อง นี่ละเห็ดที่ไปหามาจ้า
เน่าเบิดแล้ว
เครื่องกระตา
ฮะ
ขึ้นเน่าเนาะ
เอาเท่าไหร่ เออ ค่อย
หอมเด้ สิได้กินแกงเห็ดปวกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ได้จนเฒ่าเบิดแล้ว เน่าเบิดแล้ว
ได้กินแกงเห็ดปวกสดๆอีกแล้วจ้า บ่ได้กินมาหลายมื้อหลายอาทิตย์หลายเดือนแล้วจ้า โอ้ย ห่างจากเน่าเนาะ เห็ดปวกจิก พี่น้อง
เอา
ขุดมันอ่อนบ่
เอามันเอาปลูกมาเห็ด
เดี๋ยวไปนะ
นี่จ้ะพี่น้อง
พาขี่รถไถไปแล้ว เรายังไม่ได้มา
ยัง
ย้ายงัวให้เราบ่
ไหนเห็ดจุ่มนะ เออ เอาแต่เห็ดจุ่มนะ เห็ดปลามันต้องเอา
เอาไปเห็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าตอน 9 โมงจ้า กินกับลาบปลา ซอยปลา กระถินเทศนี่ ใหญ่เป็นตาย้าน
บายป้าลุง
ผมก็บ่มัก
ใหญ่เป็นตาย้าน มัดนั่งกินดีๆ ข้าวนะ ไปมัดอีก กินบ่แห้งเลย มัดแต่เช้า ตื่นมาแล้วมัดแต่ผมนะ จะเป็นสาวบ่แห้ง
เอาหินหน่วยใหญ่หนักแนว
น่ะ ต้นนั้นน่ะ ต้นเทิงหัวมันดก ต้นเทิงลงนะ กินกูมา
จะไปปลูกตามซ้ำ
ปลูกแล้ว มันตื่นมานอนนี่
เราเห็นไลฟ์สดขายของเหมือนลูกค้าขา คนลูกค้าขาผม ผมงมใหม่ เขาน้อยๆ ปรึกษาเขาไลฟ์สดขายของก็เป็น เดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า ลาบปลา ซอยปลาเนาะ ตอนเที่ยงสิกินแกงเห็ดปวกจ้า
แกงก็เลยเนาะ
น่ะ แบบตัวเองนะ
ว่าไปให้ตอนแม่ของสาว
เฮา
ทุกคนนอนเราตื่นเลย นอน
ตื่นแล้ว เออ แล้วเมื่อคืนกูยังไม่นอน ไปมามา อัพลง
หมาเที่ยวว่อง
เห็ดไอ้กะ
ยังจับมาหาแม่นะ
มาไม่ลงมาไม่มาป้อนนะ
นอนค่ะจับมาหา นับลง
แขวกับบุมี สาวแขวโหว
ย่างเราจะไป
ไม่อีเดียว ไม่อีห้า
มันตื่นเนี่ย
อันนี้ก็ได้ โอ้ย
ขึ้นเลยนะ
ตกเนี่ยตก
เกี่ยวเขาไว้นะครับ ไม่ได้มา
แล้วคนก็เกี่ยวลายนะ เพราะว่าวันเฉินยังเต็มให้นาย
เดี๋ยวนะ
แล้วเราเกี่ยวก่อนทำมือหนึ่ง
มึงเลยยังกะ
วันนี้ก็เกี่ยวเข่าเพราะว่าเข่ามันสิลงแล้วครับ
เต็มในนาของเราเลย
เห็ดยังนี่นะ
ถ้าแต่พายุไล่เข่าลงให้เกี่ยวยากกว่าอีกแล้วพี่น้อง
ไอ้ตาตกเป็ด
มาได้ไปทำมากินข้าวเช้าน้ำกัดจ้า กินอยู่ไห่อยู่หน้า บรรยากาศก็ดี
นี่คือที่มาหมอก มันดับเร็ว
มาไหมลูกไม่ป้อนข้าวนะยับมาพี่ กินแบบน้ำนะ
น่ะ มันดับไปดิ ตกเป็ด
กินหลายๆมักเทนบดี
กินน้ำข้าว กินไงเขาไม่อยากให้กินไปแล้วนะคะ
ไม่เป็นไง
หนองเพื่อนจ้า
ไม่ไม่ เอาปากเอามัวเห
วันครู่คือเขาโรงเรียน
มันหยุด
เออ เอาไปคือของขวัญหมูโยให้เอง
ถ้าเราได้เอาเรื่องของขวัญน้อยถ้าเอาเรื่องของขวัญใหญ่
บ่
ให้เอาไป
มันคือโทรทัศน์เห็นครูเปล่า
<laughs>
คือเขาหัดห่อให้ฟูให้ฟูอะ
เจอเราถ่ายรถจังกล้องไงบอกแม่เหมือนกัน
เออเอาไง
แม่ก็ซื้อเขาถัดให้กู้เด้อสั่น
ดีเลย
พัดลมไหม
พัดลม
พัดลมพับเลย
500 พัดลมกัน
พัดลมมาให้แบบพับไปมาให้คู่กันแล้วก็ โทรทัศน์ให้อีวิวเป็นหม้อให้คู่
คือน้อง
กูก็ให้มันคู่กูก็เอาเงินเป็นหมื่น
สบู่ก็พออีลานะ
เอาให้หมื่นเอาเงินเอาของคนเป็นกล่องใหญ่
ครูแห่งชาติ สมัยกูน่ะดอกไม้ไปเก็บดอกไม้เห็ดส่อเอง
ดอกไม้และการน้ำส่งนุ่ม
<laughs> เงินกับบ่มี เงินซื้อบ่
ของแคบ
นี่บนอันแนวฮอนะ
กระดาษแล้วห่อดอกไม้ <laughs> เพื่อจะมีดอกไม้ฮะหลอกเก็บละ
เพื่อไปห้องโรงเรียนนะเปื่อย
แคบคือกล่อง
เหียบ
ไปแล้ว
<laughs> ซองห่อเปื่อย กระดาษหนังสือพิมพ์
โอ้ย สิว่าเฮือนไปช้างอยู่ให้อยู่นาเขาเจ้าอยู่ทงให้ทงนาเขาเจ้าว่ามีไปยางไปเก็บ
คือแบบ
มาเด้อกินข้าวนะ
เสียบหน้าบอกขุดมัน
สิไปอ่านเฮ้ยไปหาคุดก่อน
ไม่ได้บ่เฮ็ดปวกนะ
จักที่ได้กูช่าง
จะมาให้ปวกไปพี่นาง
ไปปวกแค่ได้มีนะ
ไหนอ่ะ
ได้บ่จ้านะ ไม่ให้กินข้าว
ได้ไปให้ปวก
เอ็นเดมันนี่
มาเลยไหม
โลดนะเอามาไว้ให้พี่มึงไปจุไว้ยังในทางออกนะอีโอ้ยกูอยากพารณาได้ใจลอยใจชาติ
โอ้ย
เอา
โจนแน่โจนแน่
มาเลยไหม
จ้างไปแล้วเกิดไว้จัน
พี่น้อง
ลืม
กระเป๋าจะกลับไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
พี่น้อง
เรียก
ได้ป่าลุง
เขาพี่นะ